อัปเดตบ้านครับ เนี่ยครับ ก็เทคานชั้น 2 นะ เสร็จละนะครับ เดี๋ยวก็ทำโครงต่างๆนานา เพื่อจะเทปูนข้างบนนะครับ อัปเดต อัปเดต อุปกรณ์ช่างเยอะแยะมากมายเต็มบ้านไปหมดเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ช่วงที่เทคานเสร็จฝนก็ตกลงมา อันนี้อัปเดต อัปเดต ก็ถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่าปกติสมัยก่อนช้า อันนี้ถือว่าเร็วขึ้นละ เพราะว่าช่างก็มาทุกวัน อันนี้ช่างนะครับ ก็เอาอุปกรณ์ที่มันดามออกละนะครับ อันนี้ก็เป็นปูนไปเปื่อย นี่เลย นี่ บางจุดนะครับที่เป็นอย่างเช่นมุมห้องน้ำเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะเทปูนละ บางจุดที่เป็นห้องน้ำเริ่มที่จะเทปูนแล้วครับ ตรงนี้เทปูนละ อันนี้เทปูนแล้วนะครับ เทปูน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างบนนะครับ อันนี้ชั้น 2 นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง ก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แต่ถ้าพูดถึงก็ใหญ่อยู่ <laughs> แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ มันก็พอดีพอดี ไม่ใหญ่ไม่เล็กไป สัดส่วนที่บ้านนะครับ ก็จะเน้นเป็นห้องรับแขกห้องกินข้าว ข้างล่างจะเป็นห้องรับแขกห้องกินข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ห้องน้ำข้างล่างหนึ่ง ข้างบนหนึ่งนะครับ ที่นี่เน้นห้องน้ำสองนะ ล่างหนึ่ง บนหนึ่งนะ เพราะว่าที่บ้านเล็กก็มีห้องน้ำอีกนะครับ หนึ่ง แล้วก็บ้านอีกหลังหนึ่งก็เป็นหนึ่ง คือบ้านเนี้ยห้องน้ำสี่นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านใหญ่ก็เลยไม่ได้ทำเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าแขกมานอนบ้านนั้นก็เข้าห้องน้ำบ้านนั้นนะจ๊ะ อันนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแขกมาบ้านใหญ่ แขกก็นอนที่นี่ได้ไหม ก็สามารถนอนได้นะครับ มันจะมีชั้น 2 ที่มีห้องนอน ชั้นล่างก็นอนได้นะ แต่ส่วนใหญ่เราคิดไว้ว่าบ้านหลังเดิมเนี่ย ตอนนี้นะครับ เนี่ย บ้านหลังเดิมก็จะเป็นห้องรับแขก อันนี้เป็นต้น บ้านหลังเดิมก็จะเป็นห้องรับแขกนะ ก็เป็นบ้านหลังนึงไปเลย โอ้โห เหมือนวิลล่าเล็กเลยนะเนี่ยนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปครับ เผื่อนู่นนี่นั่นครับมันหล่นใส่เนาะ อันนี้ก็ตรวจสอบนะครับ บ้านของเรานะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ แสดงว่าอันนี้เขาเติมปูนใส่ ตอนแรกมันยังไม่มีปูน มันมีแต่คานนะ อันนี้เขาน่าจะเติมใส่นะครับ ดูช่างทำเก้าอี้ไว้นั่งเก๋ๆ วันนี้ช่างไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่ามันครึ้มนะ ฟ้ามันครึ้มมันก็ทำยากเนาะ เขาก็กลัวฝนจะตกถ้าทำไป อันนี้ก็เป็นภาพรวมครับที่ช่างเทคานเสร็จแล้ว แล้วก็เอาพวกตัวประกอบต่างๆออกแล้วนะ เป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าเป็นตา เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเทคานเสร็จใช่ไหม ปูนแห้งแล้วฝนตกใส่ เอาน้ำใส่ เขาบอกว่าคานมันจะแน่นดีนะ ก็ต้องรอดูนะครับ อยากเห็นบ้านเร็วๆแล้วนะครับ <laughs> คนสร้างก็อยากให้เสร็จเร็ว คนอยู่ก็อยากอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ตื่นเต้นทุกวันครับ ก็คือจะเรียกว่าเพดานเราสูงมากๆนะครับ อันนี้คือชั้น 1 เนี่ยเพดานสูงมากเลย เพราะว่าแม่อยากจะได้สูงๆโล่งๆเนาะ คนแก่นะครับ <laughs> เท่ากับว่าสามคนต่อกันนะเนี่ยนะครับ แกอยากได้สูงๆจะได้หายใจโล่งๆนะครับ